ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทิปอีกแล้วนะคะ และเห็นกระเป๋าคุ้นหน้าคุ้นตาแบบนี้นะคะ เพราะว่าทิปเนี่ยจะมาแนะนำน้อง Sunshine Series รุ่นใหม่ค่ะ คือรุ่นเนี้ยจะบอกว่าเขาขายดีมากๆ ฮอตฮิตมากๆ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบถามเข้ามาว่าแบบไม่มีไซส์เล็กลงกว่านี้หน่อย หรือว่าไซส์ใหญ่ขึ้นไปหน่อยสำหรับการเดินทาง อันนี้ค่ะทางทีมงานของ MOOF49 นะคะเขาก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบออกมาจนเกิดมาเป็น 2 รุ่นใหม่ค่ะ งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ 2 รุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาทำความรู้จักกับวัสดุก่อนนะคะ ว่าทำไมทิปถึงเลือกใช้ตัวผ้านี้นะคะ เพราะว่าวัสดุเนี้ยเป็นเส้นใยธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าป่านนะคะ ทอแบบกระสอบ แต่ที่สำคัญนะคะ คือมันไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใด เพราะว่าเราอะเคลือบกันน้ำด้วย คือบางคนเป็นห่วงว่าแบบกลัวว่าจะโดนน้ำโดนฝนแล้วจะทะลุอะไรอย่างงี้ไหมค่ะ คืออันนี้คือเราแบบเส้นใยธรรมชาติก็จริง แต่ว่าเรามีเทคโนโลยีพิเศษนะคะ ที่ทำให้น้องกระเป๋าของเราเนี่ยกันน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะคะ คุณภาพสูงนะคะ ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไหล่ของ MOOF49 เนี่ยคุณภาพอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมล่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่ #MOOF49 Sunshine Series ได้เลยนะคะ ในนั้นเนี่ยจะมีทั้งรีวิวต่างๆ หรือว่าการใช้งานต่างๆนะคะใน Instagram ค่ะ รูปเยอะสวยแน่นอนเข้าไปดูฟังก์ชันการใช้งานได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ Sunshine รุ่น 8.5 กันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าที่พิเศษเลยคือเราไม่ได้สกรีนตรงพวงกุญแจหรือว่าสายสะพายแล้วนะคะ เราสามารถสกรีนชื่อของเราเองเนี่ยบนกระเป๋าได้เลยค่ะ แล้วก็ขนาดนะคะ คือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ โดยที่ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 22 เซนค่ะ สูง 17 เซนแล้วก็หนาถึง 9 เซนเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าตั้งยาวหนังสือ power bank อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเข้าไปได้มากมายเลยนะคะ ส่วนตัวสายนะคะเขาก็สามารถปรับได้ถึง 56 ถึง 109 เซนเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถถือตรงนี้ใส่คล้องมือก็ได้นะคะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทั้ง cross body ด้วย แล้วก็หรือว่าแค่สะพายไหล่เราก็สามารถปรับสายได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็การแต่งตัวของใบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถแบบแต่งตัวชิลๆยังไงก็ได้ค่ะ เป็นแบบสไตล์มินิมอลสบายๆแบบ everyday look คือสามารถถือไปทำงานหรือไปคาเฟ่หรือแบบใช้แบบวันเสาร์อาทิตย์วันชิลๆได้เพราะว่าจริงๆเขาแบบจิ๋วแต่แจ๋วนะ คือเราไม่ต้องพกของเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ครบจบในใบเดียวค่ะ ต่อมานะคะเป็น Sunshine Travel ค่ะ คือน้องเนี้ยค่ะใบใหญ่มากๆ เพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่ของได้ถึงประมาณแบบ 3-5 วันก็ได้เลยนะคะ ในกรณีที่แบบเสื้อผ้าเราไม่ได้เป็นหนาๆหรือกันหนาวอะค่ะ เพราะว่าอย่างเงี้ยทิปไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งเงี้ยค่ะทิปก็พกแค่ใบนี้ไปใบเดียวจบเลยค่ะ ข้างในเนี่ยคือกว้างมากๆเลยนะคะ แต่เรามาพูดถึงข้างนอกกันดีกว่าค่ะ ข้างนอกเนี่ยคือเขาอ่ะมีช่องข้างหน้าด้วย คือบางทีเราเอาไว้ใส่แบบของที่เราต้องการหยิบบ่อยๆ ถ้าเกิดประเทศเปิดแล้วเนี่ยค่ะ ทาง Move ก็ได้ดีไซน์แบบเผื่อไว้เสียบพาสปอร์ตตอนเดินทาง เพราะว่าข้างหลังของเขานะคะ สามารถเสียบคันชักกระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะคะ เนี่ยเหมาะกับการเดินทางมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ใครเห็นว่าแบบห้อยมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนนะคะเขาก็แบบชอบห้อยพวงกุญแจเพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นของเรา หรือว่าตอนนี้แบบมี Apple Tag อะไรอย่างงี้แล้วเนาะก็เผื่อแบบมาห้อยได้เลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็เป็นช่องใหญ่ ๆ เลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้กับกระเป๋าจัดระเบียบก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยคือมีแบบ item อะไรก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางคนก็ซื้อไปใส่ Mac เอ้ย iMac ด้วยนะ แบบโอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลยแหละ แล้วก็เนี่ยข้างในเขายังเสริมก้นนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้ดี เผื่อเราวางแบบบนแบบน้ำหรือบนอะไรที่แบบเก้าอี้มันเปียกน้ำอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็ยังมีแผ่นรองอีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะทำให้แบบดูโดยรวมเนี่ยคือแข็งแรงทนทานมากๆ และที่สำคัญก็คือเคลือบกันน้ำทั้งใบเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวทิพย์มาสรุปให้ฟังค่ะว่าตัว Sunshine Series ทั้งคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นวัสดุเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือตัวผ้านี้นะคะ เขาเป็นผ้าป่านนะคะ ทอลายกระสอบค่ะ แล้วก็เคลือบกันน้ำด้วยค่ะ อะไหล่ต่างๆนะคะ ก็เป็นงานฉีดซิงค์คุณภาพสูงไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ แต่ว่าด้วยดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยที่แตกต่างกันเลยก็คือขนาดของเขานั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกปรับตามการใช้งานที่ตัวเองได้ใช้นะคะ หรือว่าจะซื้อทั้งคอลเลกชันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่แบบ 290 เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าตัวรุ่นใหม่ของเรานะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ 350 บาทค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ 790 บาทเท่านั้นเองค่ะ คือแบบเฮ้ยใหญ่เทียบเท่ากระเป๋าเดินทางแบบ 22 นิ้วได้เลยนะคะเนี่ย คือแบบคุ้มมากๆ 790อะหาได้ที่ไหนเด้อ หาได้ที่ Move เนี่ยแหละค่ะ แล้วเพื่อนๆชอบกันไหมคะสำหรับ Sunshine Series ทั้งคอลเลกชันเลย หรือว่าใครชอบไซส์ไหน หรือว่าใช้งานเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากให้ทิป unbox อะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทิปและก็ MOOF49 ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MOOF49 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ